คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดับอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับท้าวพันศักดิ์นะครับท้าวพันศักดิ์นะครับ เด่นนะครับ ให้หลัก 5 ให้หลัก 0 หลัก 9 ลองนะครับให้หลัก 6 หลัก 2 หลัก 3 นะครับท่านผู้ชม 3 ตัวให้มานะครับ 5 0 0 6 9 5 2 9 5 3 2 5 6 5 0 2 5 0 3 9 5 0 9 2 6 2 3 2 ตัวนะครับ 52 50 59 53 56 00 93 92 99 95 นะครับ เลขวิ่งเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 5 หลัก 0 หลัก 5 หลัก 0 นะครับ วิ่ง 5 ตัวเดียวนะครับให้หลัก 5 นะครับเด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ 3 ตัวนะครับ 6 5 9 0 5 9 6 5 9 0 5 9 วิ่งล่างนะครับให้หลัก 9 นะครับเด่น 9 วิ่ง 9 นะครับ 90 95 90 95 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท้าวพันศักดิ์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแม่นมากขั้นเทพนะครับแม่นมากขั้นเทพนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเลขเด่นนะครับให้หลัก 9 นะครับชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับเด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 นะครับชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ 90 91 92 94 99 90 91 92 94 99 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแม่นมากขั้นเทพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับคนเมืองนักรบนะครับคนเมืองนักรบนะครับระวังเบิ้ลหามเลียงนะครับระวังเบิ้ลหามเลียงนะครับคนเมืองนักรบนะครับให้มานะครับ3ตัวให้มา4ชุดนะครับท่านผู้ชม 4 4 0 4 0 4 5 3 0 4 3 0 4 4 0 4 0 4 5 3 0 4 3 0 คนนักรบนะครับระวังเบิ้ลหามเรียงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับโชคดีมีโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับมันหมานเฮงๆทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ